กลับมากันต่อนะคะในเบรกสุดท้ายของรายการของเรานะคะคุณผู้ชมขานะคะอ่ะช่วงนี้นะคะอยู่กับนี่เลยกระชายขาวตาบีจีอุ้ยดูคลิปผู้ชายจีนทำไมน่ากลัวชอบซ้อมผู้หญิงเนาะ อ่ะกระชายขาวตาบีจีดูแลสุขภาพของคุณนะคะเพิ่มภูมิฆ่าเชื้อเขาบอกตอนนี้โควิดกลับมาแล้วนะคะโรงพยาบาลถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปนะคะเชื้อโรคเยอะนะคะ วิตามินซีสูงดูดซึมได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ทิ้งสารตกค้างนะคะบรรเทาหวัดบรรเทาการเจ็บคอต้องกระชายขาวตาบีจีนะคะหนึ่งกระปุกสองร้อยเก้าสิบสั่งซื้อเลยจัดส่งฟรีทั่วไทยนะคะห้ากระปุกเหลือ หนึ่งพัน บาทถ้วน แล้วก็สั่งซื้อเบอร์เดิมเลย ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 หก นะคะ แฟนเอเชียแห่ให้กำลังใจหลังวินเมธาวินโพสต์ข้อความเศร้านะคะ เป็นอีกหนึ่งนักแสดงหนุ่มนะคะเบอร์ต้นๆของวงการบันเทิงสำหรับน้องวินเมธาวินนะคะหล่อเฉียวนะคะ เขาบอกออกมาโพสต์ข้อความใช่ไหม เออเศร้าๆนะคะล่าสุดไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะเจ้าตัวก็ออกมาโพสต์ข้อความพร้อมกับบอกว่า พวกเขาไม่เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นในเบื้องหลังของการถ่ายทำนะคะอันนี้เขาโพสต์เหรอลูก อ๋อโพสต์ใช่ไหมเขาแสดงว่าเขาต้องเหนื่อยมาก งานนี้แฟนๆนะคะชาวเอเชียก็เข้าไปให้กำลังใจน้องวินนะคะกันอย่างเยอะแยะมากมายสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นหรือมีปัญหาอะไรในการทำงานหรือเปล่าแฟนคลับก็ต่างไปให้กำลังใจกันแบบล้นหลามกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับผู้ชายหน้าหล่อคนนี้หุ่นดีน่ารักนะเด็กคนนี้น่ารักวันนี้เป็นคน nice มากนะคะ อ่ะ เมื่อวานนี้การประกวด Mister and MissSupranational Thailand นะคะก็เพิ่มความร้อนแรงขึ้นมาอีกระดับหนึ่งแล้วนะคุณผู้ชมนะคะขอภาพเลยค่ะนะคะเป็นเวทีที่ตอนนี้หลายคนก็จับตามองอยู่นะคะ ก็มี challenge ใช่ไหมคะ Privilege เหรอ Privilege Day ใช่ไหมซึ่งนะคะพี่เต๋าจำได้ไหมที่พี่เต๋าบอกว่ามีหมีภูกับแอนนาจำได้ไหม สองคนนี้ได้ตำแหน่งแล้วก็ได้รางวัลนะคะ น้องหมีภูนะคะน้องหมีภูหนุ่มจากภาคใต้นะคะหนุ่มหล่อจากภาคใต้นะคะ เป็นคนใต้ผิวเข้มนะคะเคยมารายการเรานั่นแหละเนาะเคยมารายการเราได้คว้าตำแหน่งไปด้วยเช่นเดียวกันนะคะ สำหรับ SupraFactor เนาะ นะคะได้เงินรางวัลด้วยนะคะหนึ่งในนั้นนะคะหนึ่งในนั้นก็คือนะคะหนึ่งในนั้นก็คืออีกผู้หญิงอีกคนหนึ่งก็คือแอนนาไม่ใช่แอนนาทีวีพูนะหลายคนก็นึกว่าแอนนาเสือบ้างแอนนาทีวีพูไม่ใช่นะคะชื่อแอนนาเหมือนกันนะคะ แอนนานะคะแอนนาแอนนานี่ก็ได้ตำแหน่งด้วยเช่นเดียวกันเชื่อพี่หรือยังว่าแอนนาหุ่นดีเดี๋ยวเดี๋ยวรันเคยดูนะชุดว่ายน้ำอ่ะ ชุดว่ายน้ำสองคนนี้ฉันไม่ห่วงเรื่องชุดว่ายน้ำเลยนะ หมีภูเนี่ยใส่ชุดว่ายน้ำได้สวยมากโดยเฉพาะ underwear จะ underwear สีอะไรหมีภูเอาอยู่เพราะว่าเป็นคนเอวเล็ก เป็นคนเอวเล็กแล้วก็ช่วงขาสวยยาวนะคะเอวเล็กช่วงขาสวยยาวแล้วผิวเป็นสีแทนนะคะเป็นหนุ่มใต้ผิวสีแทนอันนี้ก็เป็นผู้บริหารเจ้าของลิขสิทธิ์ก็มีคุณหมอคุณหมอเข้าไปด้วยนะคะอีกคนหนึ่งก็น้องแอนนาแอนนานี่จะหุ่นเป็น beauty queen อกใหญ่เอวสับสะโพกกลมบล็อกขาชิดสวยหุ่นเป็น beauty queen หุ่นสไตล์ยายเนี่ยมิสซูปราคนล่าสุดอะ มิสซูปราคนล่าสุดอะนั่นแหละหุ่นคล้ายๆกันเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยแอนนาเนี่ยเขาเคยประกวดเวข้างบ้าน เป็นตัวแทนแปดริ้วฉะเชิงเทรา นะคะเป็นเด็กคุณแม่โอชินนะคะเป็นเด็กของคุณแม่โอชิน หุ่นดีสวยมากนะคะแล้วก็เคยประกวดมิสไทยแลนด์เวิลด์ด้วยนะคะ สวยมากนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ก็น่าจับตามองนะคะส่วนตัวเต็งหลายคนนะคะที่พลาดตำแหน่งรางวัลนี้ไปก็มีเยอะนะคะอย่างแตงกวากัสมาก็หายไปนะคะพี่ว่าตังหลังแกงแตงกวาหน้าแปลกๆไปแล้วเนาะหน้าเริ่มเปลี่ยนเปลี่ยนไม่ เมื่อก่อนแตงกวามีแก้มน่ารักกว่านะลูกแม่ว่านะหลังๆแตงกวาหน้าหน้ามันเปลี่ยนเปลี่ยนไปไหมลูก บางมุมก็สวยบางมุมหน้ามันก็แบบแปลกๆอันนี้อันนี้แม่สงสัยว่าไปทำอะไรมาหรือเปล่าเพราะแม่จำได้ว่าเมื่อก่อนน่ารักเป็นคนมีแก้มนิดนึงตาโตๆมันจะดูน่ารักนะลูกนะ อ่านะคะทีนี้เนี่ยนะคะมันก็จะต้องเอาเข้าอย่างละห้าคนเนาะหลายคนในโลกโซเชียลเขาบอกว่าไอ้สามคนนี้หรือเปล่าน้องสามคนนี้หรือเปล่าที่มีสิทธิ์ที่จะเข้าห้าคนสุดท้ายส่วนใครจะมงเนี่ยพี่ยังไม่รู้ นะคะใครจะชนะพี่ยังไม่รู้เพราะว่าสามคนสุดท้ายเนี่ยนะคะก็จะมีน้องสเปนเซอร์นะคะสเปนเซอร์ลดลดพุงนิดนึงนะลูกนะลดพุงนิดนึงเพราะเดี๋ยวเราต้องตัดที่ชุดว่ายน้ำด้วยเนาะถ้าชุดว่ายน้ำสเปนเซอร์ผ่านก็ฉลุยส่วนโจ้อย่างที่บอกไว้นะคะก็ยังจับต้องไม่ได้เหมือนเดิมนะคะ ยังคงจับต้องไม่ได้เหมือนเดิมเหมือนมีอะไรมาคั่นตลอดเวลาเลยนะคะ เอ่อต้อง มีความสนุกทะลึ่งทะเลนให้มากกว่านี้ รันเข้าใจไหม ต้องมีความสนุกทะลึ่งทะเลนให้มากกว่านี้เพราะถ้าโจ้เป็นอยู่เนี่ยมันยังเป็นคนโจ้หน้าเดิมมันไม่มีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงเดินออกมาสิบครั้งก็เหมือนกันสิบครั้งไม่เหมือนไม่ไม่มีอะไรตื่นเต้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยกำแพงที่มีอยู่ต้องรีบทลายถ้าไม่ทลายโอกาสที่จะพลาดตำแหน่งมีสูงมีสูงนะคะเพราะซ้ายกับขวาที่ประกบกันอยู่เนี่ยน่ากลัว อีกคนหนึ่งก็เป็นม้ามืดมาแรงนะคะหมีพูนะคะ body หุ่นหน้าไม่ห่วงเพราะว่า body หุ่นเป็นหน้าสไตล์ Supra เป็นหน้าสไตล์ที่ยุโรปชอบผิวพรรณคือยุโรปจะเห็นแล้วคลั่งไคล้ แล้วผู้ชายคนนี้ใส่ชุดว่ายน้ำไม่ห่วง ไม่ห่วงเรื่องชุดว่ายน้ำสิบ สิบ สิบนะคะขายาว body สวยตัวแบนราบนะคะหุ่นสามารถที่จะฟิตให้หนากว่านี้ได้อีกนิดนึงนะคะแต่หุ่นอย่างนี้เขาเรียกว่าหุ่นโมเดลนะคะเป็นหุ่นโมเดลนะคะติดอย่างเดียวยังเป็นคนพูดน้อยเพราะว่าเป็นผู้ชายแท้ขี้อายนะคะนั่นแหละค่ะสามคนนะคะส่วนอีกสองคนนี้เราก็ไม่รู้ว่าจะเป็นใครนะคะอีกสองคนเราไม่รู้ว่าจะเป็นใครแต่สามคนนี้ตอนนี้โดดเด่นที่สุดเลยนะคะในการประกวดซุปรานะคะก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยเช่นเดียวกันนะคะคนไหนที่พี่ติไปก็ไปไปไปลดหน่อยนะอย่างสเปนเซอร์ลดพุงนิดนึงนะลูกนะเอาพุงลงให้มันแบนราบนะลูกนะ โจ้ต้องทำลายกำแพงถ้าไม่ทำลายกำแพงโจ้เหนื่อยเพราะว่ามันจับต้องไม่ได้ หมีพูน่ากลัว น่ากลัวในที่นี้คือหมายความว่ามาแรงขึ้นเรื่อยๆมาแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ body สวยมากกายหยาบกายหยาบดีมากทั้งความสูงผิวพรรณแล้วก็ช่วงขงช่วงขาช่วงหน้าท้องกายหยาบดีมากเพราะฉะนั้นเนี่ยแข่งกันอย่างดุเดือดแน่เลยสำหรับการประกวดมิสเตอร์ซูปราและก็มิสซูปราเนชั่นแนลส่วนผู้หญิงแตงกวา กับแอนนาแตงกวาต้องระวังชุดว่ายน้ำแอนนาเพราะแอนนาเป็นนางงาม เป็นเดินประกวดมาก่อนแตงกวามั้งพี่จ๊ะเกิดจำไม่ผิดเนาะแล้วหุ่นเป็น beauty queen หุ่นแอนนาเป็นหุ่น beauty queen หุ่นเห็นชัดทุกอย่างนมใหญ่เอวคอดสะโพกกลมตัวสูงขาสวย แตงกวาหน้าสวย taste Supra แต่ว่า body เนี่ยยังสู้แอนนาไม่ได้ต้องไปปรับนะคะส่วนชาวเน็ตว่ายังไง เขาบอกแอนนาจับมือแตงกวาหมีพูจับมือโจ หมีพูหล่อมีเสน่ห์ลุคเอเชียแอนนาสวยเก่งสมมงจ้านะคะอืมนะคะ ก็ติดตามดูกันต่อไปนะคะมันก็จะมีกิจกรรมให้เราดูไปเรื่อยๆนะคะสำหรับการประกวดมิสเตอร์ซูปราและก็มิสซูปราเนาะ ก็ถือว่าสนุกค่ะ ช่วงนี้ก็ยังไม่มีเวทีไหนประกวดเนาะก็มีซูปราประกวดอยู่ก็ถือว่าเป็นการทำให้หลายๆคนได้ดูได้ลุ้นวันไหนที่มีการประกวดรอบชุดว่ายน้ำเขาบอกวันที่ยี่สิบหกนี้นะรัน ชุดว่ายน้ำ เดี๋ยวก็รู้เลยถ้าชุดว่ายน้ำนี่ตัดเชือกเลย ชุดว่ายน้ำนี่คือตัดเชือกเลยนะคะ จะอยู่จะไปอยู่ที่ชุดว่ายน้ำนะคะ เวลาหมดแล้วค่ะคุณผู้ชมขานะคะวันนี้พี่เต๋าพร้อมทีมงานลาไปก่อนฝากไว้ด้วยกับกระชายขาวตาบีจีดูแลสุขภาพของคุณให้กลับมาแข็งแรงฟื้นฟูนะคะเพิ่มภูมิฆ่าเชื้อไวรัสนะคะวิตามินซีสูงนะคะบรรเทาอาการหวัดบรรเทาการเจ็บคอดูดซึมได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กระปุกหนึ่งเนี่ยสองร้อยเก้าสิบนะคะซื้อห้ากระปุก หนึ่งพัน บาทถ้วนสนใจหยิบโทรศัพท์สั่งซื้อได้เลย ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 หก วันนี้เวลาหมดแล้วพี่เต๋าพร้อมทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ